สวัสดีเช้าวันที่ 23 ตุลาค่ะทุกคน วันนี้ครูลักเข้ามาสวนนะคะ มาดูทุเรียนนะคะที่นางใบสลดนะคะ ครูลักซื้อยาเชื้อรามาใส่นะคะ วันนี้มาดูว่าจะเป็นยังไง อันนี้ใบจากที่เคยสลดนะคะ ก็ยังมีนิดหน่อยที่นางหย่อนลงมาแบบนี้นะคะ แต่ก่อนหย่อนมาก แล้วก็เหี่ยว แต่ตอนนี้รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ ถึงว่าจะใบจะสลดลง แต่ก็ใบเขียวอยู่ นี่ครูลักถ่ายให้ดูนะคะในเช้า สวัสดีเช้าวันที่ 23 ตุลาค่ะทุกคน